มามาจะของหลัก
ไปเลาะเลาะ
นับเบิ่งหาก็ได้สิบแปดต้น
อืม ฮะ
น้อยๆนั่นเองตัวแม่ ต้นน้อยๆนั่นเอง ต้นน้อยๆนั่น กำลังออกสองปีแล้ว
สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้ก็พามาชมสวนมะพร้าวพี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมพันพวงเงินค่ะ อยู่ป่าโคกมืด แห่งโคกดินแห่พี่น้อง มะพร้าวโคกดินแห่ก็ออกจั่นเลยได้พี่น้องเอ้ยนี่ เป็นตั้งหลายต้นเลยได้นี่ มาชมมาเบิ่งน้ำกันเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือสวนมะพร้าวน้ำหอมของลุงภาษกับป้าบุญพี่น้องค่ะ มาดูด้วยกันนะคะ โคกดินแห่กะ คิดว่าสิเป็นมากให้อยู่ดอกพี่น้องเลย รอท่ารุ่นท่าเบิ่งน้ำกันนี่แหละพี่น้อง ตอนปลูกใหม่ๆกะ หลายคนกะพากันหัวขวัญก็ว่าแม่น แต่กะอันนี้ก็ รอเบิ่งว่าสิได้อันคือ คำเขาว่าอยู่บอกว่าบ่เป็นมากเป็นพ้นนี่โคกดินแห่นี่หลายคนกะ พากันบ่มั่นใจก็ว่าแม่น มันก็อยู่ที่การดูแลเนาะพี่น้อง เบิ่งเอานี่น้ำในอาหารพ่อกะ น้ำพ่ออาหารพ่อกะ คิดว่าบ่เป็นหยัง อันดับ อันดับแรกเฮากะ ใจมาก มีพื้นที่ปลูก มีงบ มีทุนหนนะพี่น้อง จันออกลายเลย ต้นหนึ่งมีสองมีสามพี่น้องคะมาดูเอา มาเบิ่งซ้อยกันพวก อันนี้คือสวนมะพร้าวโคกดินแห่คักๆเลยแหละนี่ ระบบน้ำหยด มา มะพร้าวใหญ่นี่ต้องใช้สองบ่อเด้อพี่น้องจังสิพอ เพราะว่าเป็นโคกดินแห่บ่แม่นดินทรายได้ ถ้าดินทรายนี่ก็มันสิมีความชุ่มชื้นกว่ากันเนาะพี่น้อง อันนี้มันแห้งเร็วค่ะ ต้องใส่เรื่อยๆน้ำนะ น้ำมะพร้าว ต้นใหญ่โคนใหญ่ ยังบ่ออกจั่น เหมือนที่สวน Yaisom เลยค่ะ ต้นใหญ่โคนใหญ่บ่ออกจั่น หรือว่าพันธุ์ อันเดียวกันอยู่ว่างงเลย มะพร้าวกับปลูกพร้อมกันได้พี่น้องเอ้ย ของเอ้ย ของไอ้เคย ของลุงภาษณ์หรือว่าของป้าบุญผัด ออกเป็น เกือบยี่สิบต้นเลยพี่น้อง มะพร้าวสองปีกว่านะคะ ต้นน้อยๆก็ออกจั่นเบิ่งเอา ใครบ่เชื่อ บ้านใกล้เรือนเคียงกะ มาแวะเบิ่งมาชมได้เด้อพี่น้อง สวนลุงภาษณ์ป้าบุญ อยู่อำเภอโพนนาแก้วนี่แหละพี่น้อง ต้นมะพร้าวอยู่แถวบ้านยังบ่งามหาวได้เออคนก็ได้ มาเลาะเบิ่งเลาะชมนำกัน ใครอยากปลูกอยากสนใจก็ใจมักมีทุนมีพื้นที่ มีทุนแล้วเนาะเราต้องมีน้ำพอเลยถ้าบ่มีน้ำนี่โอ้ย เออถ้าใกล้ลำห้วยนี่ก็หนองคลองบึงนี่ก็ได้การอยู่ อันนี้จันเก้านี่บ่จับพี่น้อง เกิดใหม่อ้วนใหญ่กว่าเก่านะ จันมะพร้าวนี่ต้นแรกเลยต้นนี้ จันแรกๆสิบ่จับพี่น้อง เฮาอยู่ใส่คู่มือนี้เนาะระบบน้ำแผงโซลาร์เซลล์นะ โอ้ย สะดวกสบาย คะแนนมีงบมีเงินก็ว่าแม่น อันนี้มะพร้าวนาค พญานาคนะพี่น้อง หายแล้วนะคะบ่ได้พ่นยูกพ่นยาหายเองค่ะ มะพร้าวพญานาค สวยงามค่ะ